โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ DID Store Shop นะครับผมสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ ID นะผมในงบหลักสิบนะผมวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะผมสำหรับน้องไหนนะที่อยากได้โค้ดนะผมเดี๋ยวรอเลยนะครับทุกคนนะผมก็โอเคก่อนอื่นนะเดี๋ยวเรานี้ครับผมไปดูกันก่อนนะวิธีการสมัครนะครับผมเป็นยังไงนะทุกคนไปพร้อมๆกันเลยทุกคนสำหรับทางด้านบนจะเป็น user นะผมบรรทัดที่2จะเป็นรหัสผ่านบรรทัดที่3ก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะผมแล้วกดสมัครไปเลยครับผม พอกดสมัครไปเรียบร้อยเนี่ยผมก็นี่ครับผมก็จะเป็นโปรโมชั่นพิเศษเติมเงินครบ299จะได้เครดิตคูณ2นะครับทุกคน นี่ฮะก็เข้ามาผมก็ประมาณนี้ครับผมตึงๆนะผมสำหรับ ID นะผมใครอยากได้ ID นะผมก็ต้องจัดแล้วทุกคนอยากได้ไหนก็จัดเลยครับทุกคน ก็เนี่ยฮะมี79ด้วยนะทุกคน79 99นะทุกคน นี่ฮะ แล้วก็นี่นะผมจะเป็นเกมสุ่มเครดิตเนาะ นะครับนี่ โอเคก็ใครอยากเล่นอันไหนก็จัดเลยนะทุกคน ก็อันนี้เป็นสักพวก skin นะครับผม skin RV นะครับผมโอเคมาเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าทุกคน สำหรับวิธีการนี้ครับผมวิธีการเติมโค้ดนะผมก็วิธีเติมโค้ดทางด้านบนนะนี่ครับแล้วก็ไปใส่โค้ดแล้วทุกคนใส่โค้ดตามที่พี่ใส่เลยนะทุกคน DID -124นะทุกคนนะโอเค ตรวจสอบเฮ้ยทุกคนพี่ได้80อ่ะทุกคนอุ้ยทุกคน โอเค ได้80นะครับทุกคนนะก็นี่ฮะ อุ้ยได้80จริงว่ะทุกคน ก็นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเติมเงินครับสำหรับวิธีการเติมเงินวันนี้ก็จะเป็นการเติมแบบซองขวัญนะทุกคนใครที่เติมไม่เป็นก็ดูคลิปนี้ นะครับ
สำหรับวิธีการเติมเงินด้วย
เนี่ย ดูคลิปนี้ให้จบนะทุกคนแล้วก็นะครับผมจะมีที่สอนปะ โอเคผมก็พอเติมเสร็จแล้วผมก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะทุกคนไปแต่เราไม่ต้องเติมไงเราคือแบบเราตึงไง เรามี80เครดิตนะทุกคน ไปฮะ80เครดิตมันซื้ออะไรได้บ้างครับมี79นะทุกคน สายไฮไลท์เฮ้ยทุกคนสายไฮไลท์ เฮ้ยเดี๋ยววันนี้พี่มาเป็นสายนักแข่งดีกว่าทุกคนมาฮะทุกคน ลุ้นกล้ามทองนะหรือปืน7นะการันตี4 6หมัดครับ จัดเลยครับผม โอเค ได้มาแล้วครับทุกคนนะสำหรับ ID นะทุกคนนี่ฮะได้มาแล้วครับผมก็ ID อยู่ตรงนี้เลยนะทุกคนนี่ครับ ID นี้เชื่อมเฟซนะทุกคนไปดูกันดีกว่าครับผมว่าใน ID จะมีอะไรบ้างครับผมไปดูกันเลยครับ โอเคแล้วครับตอนนี้นะผมพี่ก็อยู่ใน ID เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่ครับผมเป็น ID นักแข่งนะทุกคนนี่ฮะ โคตรตึงอะทุกคนมีปืนอัพเลเวล7ด้วยนะผมก็จะเป็นปืนนี่เลยครับทุกคนเป็น ซองควงนะครับผมอัพเลเวล7นะทุกคนแล้วก็จะมีปืน d t แท็ด้วยทุกคนซองควง d t แท็ครับทุกคนนะ นี่เป็นชุดนักแข่งนะทุกคนนี่ฮะ โคตรตึงอะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้ก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะทุกคนนี่ฮะ โคตรตึงโคตรตึง นะฮะตึงจริงนะทุกคนนะ โอเคก็ใครที่อยากได้ดีแบบนี้ก็ ถูกงบ79 บาทคือโคตรคุ้มนะจริงๆ ก็เดี๋ยวเจอกันครับผมคลิปหน้าวันนี้ก็ไปก่อนนะทุกคนเจอกันครับผม